เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้ไปตั้งแคมป์ทำนายว่าเป็นฝันที่ดีเพราะคุณจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่จากงานที่คุณทำอยู่ ช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม รวมถึงจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลแบบไม่รู้ตัว ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจเกิดขึ้นได้กับคนอายุน้อยภายในบ้าน โดยเฉพาะกับเรื่องกระดูก ความรักคนโสดความรักดูดี มีใครผ่านเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยมากมาย แต่คุณเองก็อาจต้องลำบากใจในการต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ชีวิตรักดูระหองระแหง มีขัดแย้งกันบ่อย ดังนั้นหากมีเวลาคุณทั้งคู่ควรนั่งพูดคุยปรับความเข้าใจกันบ้างก็จะดี เพราะในระยะเวลานี้มีเกณฑ์ว่าอาจมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงชีวิตคู่ของพวกคุณได้ การเงินถือว่าดีมีให้ใช้ไม่ขาดมือจากโปรเจกต์หรือจ็อบพิเศษที่เข้ามา บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัว ส่วนด้านการงานหากคุณติดขัดหรือเจอปัญหาอะไรจะมีคนใกล้ตัวที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ช่วงนี้ต้องอดทนและให้ความใส่ใจในเนื้องานให้มาก ว่าคุณมีโอกาสลุ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้น หากคิดจะลงทุนถือว่าดีมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง ได้กำไรรับเงินก้อนโตจากโปรเจกต์ที่คิดจะทำ เลขมงคลให้โชค ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก และ หก เจ็ด
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ